มาดักพาวข้างบน
เบาพาวไหนพี่พาวไหน
พาวข้างบนเลยอ่ะ
พาวเลยนู่นเหรอมึงบนเหรอ
ใช่ แล้วก็ไม่บอกกูไอเวน
มึงมายังเนี่ยเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่พี่ผมอยู่ใกล้ๆตรงพาวบน
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอยู่ไอพริกอยู่เฮียไม่รู้เนี่ย
เยอะป่ะพี่เยอะป่ะเยอะป่ะ
คันเดียว
ไหนตัวกูบักปะเนี่ย
พี่กำลังไป
กูกำลังขี่รถขึ้นไปบนเขาโดดร่มเฮ้ยขึ้นมาเขาโดดร่มให้หมดเลยก็ได้มั้งมาเลยมาเลย
หมดเอ็กมาเอ็กเอ็น
เป็นเจ้าพ่อเขาเหลียงซานเหรอไปอยู่เขาโดนร่มแบบ
ไม่มาโดนมันไล่อยู่มาช่วยหน่อย
ไอเชี่ยเอ้ยกูโดนว่ะ
พี่ขับอะไรอะพี่ขับรถอะไรอะ พี่ตี
เปารอด้วยเปาเพื่อน
ขับรถไอรถคามาโช
เต็มเลยโง่
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย
พาเลยพาเลยพาไปเมืองบนเลยไปเขาร่มเนี่ยเขาร่มเนี่ย
โอ้กรุ๊ปใหญ่เราออกทางนี้เยอะไปเนี่ย กรุ๊ปใหญ่เราไป
กูตกรถละ
ริมเลอ่ะ ป่า
พี่ผม
ใช่กรุ๊ปใหญ่เราปะ
พี่ไปไหนพี่ไหนพี่ไหน
อยู่ตรงไอ้ที่เขาฟาร์มพริกฟาร์มอะไรกันเนี่ยแหละ
ไปฟาร์มพริกฟาร์มพริกฟาร์มพริกไปฟาร์มพริกดิ
ฟิกอะฟิกอะเออ
ฟาร์มพริกดิไปฟาร์มพริกอะไป
ก่อความ
พี่เยอะพี่เยอะก่อนนะพี่
โอเคไว้พี่
ไป
ตายโดดก่อนพี่
ไปฟาร์มพริก
กูตายเอ็ม
ฟาร์มพริกกันป่ะพี่
ใครผ่านตรงตกบ้าบ้างเนี่ยผมเห็นกรุ๊ปใหญ่ใครไม่รู้เนี่ยกำลังขึ้นไปเต็มเลยเนี่ย
ระวังของมันนะ
กูไม่มันเปล่า
เฮ้ยมันรู้ดีจังวะ
เอ้ยพี่ตี
ว่า
ปล่อยพี่มาเยอะเอาไงพี่เดี๋ยวพี่ไปโรงพยาบาลได้ไหมผมตามไปผม
ได้
ไอ้ตัวถอยมาไม่ต้องปล่อยพี่ตีไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวผมไป
ไม่รวมไหนพี่สรุป
ตอนนี้รวมไหนพี่ตอนนี้รวมไหน
ไปรวมนี่รวมไปนึงผมคิดก่อน
หน้าคุกว่าอัพเก็บรถได้แล้วก็ให้แม่งลูบไปโรงพยาบาลให้หมดเลย หน้าคุกไหม
ฆ่าตัวตายพี่อย่างนั้นเหรอ
มันฆ่าตัวตายนะ
ฆ่าตัวตายนะกูบอกเลย
เราก็ไปเบิกรถโรงพยาบาลอยู่แล้วนี่
ถ้าหน้าคุกมันไม่กล้าเล่นเว้ยเชื่อผมเพราะว่ามันเสียมันไม่ได้ผลประโยชน์มันไม่ได้หรอก
กูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเอา
หน้าคุก
มึงเอาไงผมจะเอาไงจะเอาไปโรงพยาบาลไหมล่ะแต่มันคือจบไปนะไปโรงพยาบาลคือถ้าแพ้ก็จบไปนะ
เออเอาไงก็ได้น้อง
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โดดลงมาตายเองโคตรฮาเลยไอ้ดักพาวอีกได้นะเพราะว่า
ดักเรื่อยๆเลย บอส
ไปดักพาว
กูทิ้ง กูทิ้งของแม่งเลยเฮีย
ถ้าไม่พร้อมที่จะเล่นอะไรอย่ามาเปิด
มีกระสุน5แม็กป่ะขอหน่อย
มันหงุดหงิดอ่ะ
เป็นโคตรฮาเลยโดดมาตาย
เล่นมันแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันเอาอะไรมามันวะ
มีกระสุน5แม็กไหมพี่ มีกระสุน5แม็กไหม
เลย
กูทิ้งแม่งอ่ะกูทิ้งแม่งอ่ะไอ้เหี้ยของอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องเอาอ่ะของอ่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวนะจะให้ห่อเหรอ
ไอ้ส่งกลับโรงพยาบาลดีกว่าเอาไปไอ้รถไปหลุมโรงพยาบาลก่อน เผื่อได้ไฟ
นั่น ถ้ากูวิ่งลงนะอะไร
เออ
ตามกูด้วย
ตลกว่าขับคามาโชไอ้เหี้ย
กูขโมยเข้ามา
ไอ้หมูกูไปเติมน้ำมันมึงนะ
ฝากสารนี้ ไปถึงบังบอลไดมอนด์เฮด ผมรู้สึกว่าแก๊ง LK จะเป็นแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในซัมเมอร์และจะไม่มีใครลบล้างคำสาปนี้ได้ถ้าเกิดว่า ไอ้เฮียบอล มึงไป trade ยังไงมาวะให้ปืนมันเกลื่อนกาดขนาดนี้ กูจะสู้มันยังไงเนี่ยไอ้เฮีย ปืนแดงทุกคนบอสคิวกูเอาปืนแดงกูไปก็ไม่มาเล่นนะเฮีย อับปีจัด แพ้พวกมึงไงไอ้เฮียบอลโง่ เทรดเอามันทำเฮียอะไรไหมขาวอ่ะไอ้เฮียควยอาเอฟปืนทั้งแก๊ง LK มันปืนมันแค่5-6กระบอกมันก็เก่งแล้วไอ้เฮียนี่มันมีเป็น10ฝีมือมันก็ดี จะสู้ยังไงไอ้เหี้ย แก๊งอื่นมันจะมีเยอะไม่น่ากลัวหรอกไอ้เหี้ย LK เนี่ย มันมีแค่5กระบอก10กระบอกมันก็โหดแล้วไอ้เหี้ยอยู่ในมือพวกมันน่ะเออ ไอ้เหี้ยบอลบันไซมึงทำอะไรของมึงวะเหี้ยนี่ มึงแก้ไขด่วนเลยนะ ไอ้ผาย มันมีแต่ตัวนักแข่งเต็มทีมไปหมด เออ
กูจะเผามัน
ฮัลโหลครับพี่ผมให้พี่รีตั้งนานทำไม
ผมจะเผามันผมจะเผามันใส่มันนี่
ผมให้พี่รีตั้งนานทำไมพี่ไม่รีครับ
รีเฮียกูเพิ่งมา รู้จักแต่รีเจนซี่
ได้ปะ
มึงไม่เดินออกมาละ
ได้ไหม
มึงไม่เดินออกมาละ
ตอบแม่ง
เผาลิงเว้ยเผาลิง
เฮ้ยยางจะไหม้ป่ะลองดูดิ
เออเผาลิงเว้ย
ดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับซื้อเนื้อ
ชักบอกนี่เจนใหม่นะคนใหม่10คนหลังจบ dmh มันบอกถ้า
งั้นรอให้มันส่งกลับโรงพยาบาลไหม
แพ้มันจะเอาเจน
ไป
แข่งมาอุ้ยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่มีเจนแข่งอีกเหรอเนี่ย เฮีย แค่คนใหม่10คนนั้นเนี่ยโอ้โหโอเคแค่นี้มันก็โหดละ พวกกูจะสู้มึงยังไงเนี่ย ยอม ไม่ไหว จบนี่ก็ขอเล่นกับสกอต X Gen RF อะไรพวกนี้หน่อยละกันนะครับ
ขอพูดมาหน่อยได้ไหมครับ บอสถามว่าจะไฟใหญ่ไหม
ได้ครับได้
เขาบอกว่าได้
กี่นาทีดีครับ
เขาบอกว่าได้นะ
เมื่อวานกว่าเขาจะมาพี่พิมถามทีละเขาเรื่องชัดๆหน่อยกี่นาที
บอกเขาขอเวลารวมก่อนได้ไหมเพิ่งมาเลยเนี่ย
โอ้ยผมให้รวมตั้งนานแล้วนะผมให้รวมแต่ผมเผลอ
ผมธุระเยอะดิโทษทีเฮียผมเพิ่งมาเนี่ย
ได้
โทษที น้องๆมันไม่รวมกันเองอ่ะให้ทำไงวะ เอาไปส่งโรงพยาบาลได้ไหมอ่ะจะได้รวมให้ไว
ๆอยู่นี่แหละ
ธุระเล่นเอาเอง นั่งเล่น RX ไม่จริงจังเลย ขอโทษ เดี๋ยวเอาให้เนี่ยไฟใหญ่เดี๋ยวเอาให้ จบนี่ไอจามันบอกกับกูแล้วว่าเดี๋ยวมันจะคัดคนใหม่ รอดูไอจาเชื่อมั่นในไอจา แล้วมันไม่ stream ให้พวกมึงดูเลยเหรอมันตีกันอ่ะกูยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามันตีกันเอาจริงๆนะ มันตีกันตอนไหนตอนกูออกกูตอนเมื่อวานนี้แคทกูบอกว่าเดี๋ยวรอเข้ามาพร้อมกันนะอะไรเงี้ย มันไปตีกันตอนไหน เจนแข่งอุ้ยมีแต่นักแข่งโห LK โหดจัดเลย ได้ข่าวเพิ่งตบไร้ลักมาด้วยนี่ ผมนี่ ไม่มีอะไรเทียบพวกคุณเลยครับสุดยอดครับ ไปแข่งเนี่ย LK ก็เพิ่งชนะไร้ลักเข้าไปรอรอบชิง ไม่มีแก๊งไหนไหวกับ LK สักแก๊ง เออ
นะครับพี่
โอเคครับโอเค